นมถูกเทลงบนหัวของจงฮุนเขาเงยหน้าขึ้นนักเรียนที่หวาดกลัวจำนวนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในห้องเรียนไม่กี่นาทีต่อมาสามก็พาลูกน้องของเขาไปที่ประตูใครขว้างมันใส่ฉัน ใคร เมื่อเห็นว่าไม่มีใครออกมาข้างหน้าจงฮุนจึงอยากหาคนมากรดสักหน่อยปิดประตูเฮยืนขึ้นเพื่อฉันสิ ในเวลานี้ลูกน้องของจงฮุนยืนขึ้นเพื่อแนะนำเขามันไม่ใช่ชั้นเรียนของฉันออกไปซะปล่อยมือ ใครขว้างมัน นี่ให้เกียรติฉันหน่อยเถอะ ออกไป ให้ตายเถอะน่าอาย นายไปเถอะไปเถอะ โดยไม่คาดคิดจงฮุนก็เอาชนะรุ่นน้องของเขาด้วย คุณคิดว่าคุณเป็นใครขยะในขณะนี้ฮยอนซูที่อ่อนแอโดยเนื้อแท้ก็เดินออกไปทันที
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
ไอสารเลวการต่อสู้ด้วยมือเปล่า คุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่รู้วิธีการต่อสู้เหรอบ้าไปแล้วประสาทของคุณลัดวงจร ไอหมาบ้า แม่ของคุณ ปล่อยฉันขึ้นไปบนดาดฟ้าสิไอสารเลว จงฮุนประหลาดใจมากกับการปรากฏตัวของฮยอนซูเพราะในสายตาของเขาคือฮยอนซูไม่มีอะไรมากไปกว่าถังขยะแต่เขาไม่รู้ว่าวันนี้ฮยอนซูแข็งแกร่งมากทั้งหมดเป็นเพราะสถานการณ์เหลือทนเดิมทีเขาเป็นนักวิชาการที่มีผลงานดีเยี่ยมแต่ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายมาที่นี่เขาถูกจงฮุนรังแกคุณกำลังล้อเลียนฉันใช่ไหม คุณยังต้องการที่จะต่อสู้ ฉันจะควักตาของคุณออกตอนนี้ มองลงไป ไปกันเถอะ คุณระวังฉันด้วย ไม่เพียงเท่านั้นครูยังใช้กำลังในการสอนอีกด้วย ไอ้สารเลวออกมาที่นี่เพื่อฉัน คุณรู้ไหมว่าฉันฆ่าเวียดกงไปกี่คนในสนามรบเวียดนาม เพราะความขี้ขลาดของเขาแม้แต่พี่ชายคนเดียวก็ละทิ้งภราดรภาพแต่ขโมยแฟนสาวของเขาไปแต่นี่คือขีดจำกัดสุดท้ายของคุณฮยอนซูต่อสู้เป็นครั้งแรก แต่เห็นเพื่อนสนิทของฉันได้รับบาดเจ็บเขาอดไม่ได้ที่จะถาม เหตุการณ์เหล่านั้นทำให้หนุ่มสามเก่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจจินตนาการได้เพื่อเหยียบย่ำผู้ที่เคยรังแกเขาหลังจากกลับถึงบ้านฮยอนซูหยิบคู่มือลับของบรูซลีออกมาเริ่มเส้นทางแห่งการปฏิบัติ ต้องการที่จะดวล ตอนนี้ไปที่ดาดฟ้า ยื่นหัวของคุณออกมาครึ่งปีผ่านไปแล้ว ตอนนี้เขาไม่ใช่ฮยอนซูที่ขี้อายอีกต่อไป มองไปที่จงฮุนที่เดินอยู่ข้างหน้าเขา ฮยอนซูได้ลดอำนาจของเขาลงเขาถือไม้ไว้ในมือรีบวิ่งไปตีหัวจงฮุน
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
เขาถือไม้เท้า แม้ว่าฉันจะฝึกท่านี้มาครึ่งปีแล้วก็ตาม แต่เวลาทะเลาะกันเราก็ยังเครียดมาก แต่กล้ามเนื้อที่ฝึกมาครึ่งปีก็ไม่สูญเปล่า การจัดการกับจงฮุนก็ไม่มีปัญหาเมื่อเห็นจงฮุนถูกทุบตีเขาก็ตอบสนองไม่ทัน ในเวลานี้มีรุ่นน้องคนหนึ่งถือกรอบรูปมา ฮยอนซูถือไม้อีกครั้งระบายความขุ่นเคืองอย่างบ้าคลั่ง ชดใช้ความอัปยศสูทั้งหมดที่เขาได้รับ ไม่กี่นาทีต่อมากลุ่มของจงฮุนก็ล้มลงทั้งหมดฉันไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นฮยอนซูจากไปอย่างสบายๆทุกคนกลัวที่จะหลีกทางทันใดนั้นอาจารย์ก็พาคนเข้ามาไอ้สารเลวนั่น คุณต้องการที่จะจับเขา รีบแจ้งตำรวจสาปแช่ง พวกคุณทุกคนจะต้องตาย การกระทำนี้ทำให้ทุกคนตะลึงหลังจากนั้นไม่นานฮยอนซูก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนแต่บิดาของเขากลับเย่อหยิ่งเพราะเขาแต่กลับเริ่มคุกเข่าขอโทษจะได้ไม่ต้องเข้าคุก ระหว่างทางกลับบ้านฉันเห็นแผ่นหลังของพ่อฉันฮยอนซูขอโทษเขา แต่พ่อก็แค่ตอบบรูซลีเคยไปเรียนวิทยาลัยหรือไม่
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ